อยู่ร้านโบราณบ้านโบราณเฮา อยากได้ผ้าแบบใดชิ้นใดแบบใดลักษณะใดมาสั่งจองตรงนี้ได้นะครับเข้ามาได้เบิ่งได้
วันนี้ตรงกับวันที่ 30 พฤศจิกายน
และการแปรรูปของผ้าต่างๆเป็นกระโปรงเป็นผ้าถุงเป็นเสื้อ
2567 นะครับ ผมมาดูบรรยากาศงานเทศกาลไหมนานาชาติ
มีหลายอย่างหลายแนวเป็นกระเป๋า นะครับพี่น้องเขามาเบิ่งในการเอาผ้ามา
ซึ่งจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน
แปรรูป ของทีมงานโอท็อปเฮา
ถึงวันที่ 10 ธันวาคม
นะครับ นี่คือของในส่วนของอำเภอบ้านไผ่
2567 นะครับ บรรยากาศทั่วไปที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับ
มีทั้งขายปลีกขายส่งอยู่นี่หมดนะครับพี่น้องเขามาถามได้
ก็จะมีเฮือนโบราณ
ไล่ผ้าของอำเภอบ้านไผ่นะครับ
หรือบ้านแบบโบราณของพี่น้องชาวอีสานนะครับ
วาลีสีเมืองไผ่ปีนี้นะครับ มาเบิ่งไล่ผ้าของบ้านไผ่
จาก 26 อำเภอ
เพิ่งออกมางานแรกนะครับเพิ่งออกแบบออกมางานไหมนี่แหละ
ที่สร้างไว้นะครับบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
ลูกชายของแต่ละฝ่าย
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่ช่วยกันเลยนะคะเพราะว่า
<laughs>
ขึ้นไปอีกจาก 200 เหลือ100เดียวมีจำนวนจำกัดนะคะ มาจากกัมพูชาต้องบอกว่าคือที่บาทเด้อจ้าเด้อสวยมากอ่ะลองคลุมดูหน้าคุณพี่ดูใกล้ๆได้ใช่ไหม ลองติดกระดุมดูสิมันอุ่นจริงๆเขาบอกเมื่อกี้
ที่เห็นนี้ก็เป็นเวทีกลางนะครับของงานเทศกาลไหม ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ สลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันนะครับ ตั้งแต่ 29 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคมนะครับ งานเทศกาลไหมนานาชาติ ประจำปีของพี่น้องชาวขอนแก่นครับ